ผู้สาวเก่าจะอยู่ไสก่อ
ผู้สาวเขาอยู่ลือคำหานก็ยังว่า
ลือคำหาน
เมื่อนี้ก็เมื่อนี้ก็มาได้มาตั้งแต่หัวคำบุญ
โอ้
แต่มาส่งไล่มาบอกว่าลืมกระตาหมากก็เลยขึ้นไปเอาว่าสันว่า
เอา เอารุ่นนั่นเหรอพ่อ
ผู้สาวข่อยส่วนมากเดี๋ยวนี้มิตรไว้เกษียณ
โอ้โห
เจ้าปานว่าเจ้าของบ่เคยมาหากินทั้งนี้หลายเถาะ
โอ้รุ่นนี้ เอาละมาดิ
เอาเนี่ย
ผู้บ่าวเก่าข่อยอยู่ในเมืองสี่คนพุ่น
ว้า
ปาดหลายก็ข่อยอีก
สี่คน
แม่เขาต้องชนะ
ผู้บ่าวเขาเจ้ายุคคุ้มใด
ฮะ
บ่าวเขาเจ้ายุคคุ้มใด
เขาจะไม่ได้ไปถามคุมเขา เขาตัวว่าอยู่ในเมือง
เออ
เขามาหาข่อยตลอดอยู่ตะวันแดงเขาว่า
ยุคคุ้ม
ไปพ่อกันอยู่ตะวันแดง
แสดงว่าบักฮานั่นอยู่บ้านคุ้มหนองบัวนี่น่ะคุ้มวัดหนองบัวแม่นบ่
โอ้เพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มใจให้แล้ว
เขามา เขาเขามาเจอข่อยอยู่ตะวันแดงเขาบอก
โอ้แต่มันแดงแท่งใจด้วยนี่แม่
นี่แล้ว จ้า บอก บอกบอกโน้หัวมวนค่ะแม่บ่ได้มีอีหยังค่ะแต่ว่ามันอาจสิมีอยู่ล่ะแม่บ่ต้องไปซีเรียสเนาะจ้า
เอา
มันผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้ว
โอ้จ้า <laughs> เมาเล่นเมาเล่นโอ้ยอีหยังก็ตามแต่เถาะตอนนี้
ครับ
ค่ะขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจ
อย่าไปหาเว่าเล่นหลาย
เป็นหยัง
ไม่ไงนึงหมู่ข่อยทำท่าผิดกันกินเขาวบ่ได้ไปฟื้นโรงพยาบาลบุญวสันว่า
แม่
โอ้ยก็สิบ่ให้หมู่ข่อยผิดกันแน่เนาะ
เออเป็นนวดปานนั่นเด้
มันก็ธรรมดาละลิ้นกับฟันเนาะ
เออ
เออ
ข่อยนิสัยบ่ค่อย
ขั้นลิ้นกับลิ้นมันบ่ผิดกันเด้แม่
อ่า
เออ
ข่อยนิสัยบ่ค่อยดีปานใดคันคันมือใดอยู่ไกลเมียเกินสองร้อยกิโลเนี่ยข่อยเป็นนิสัยเอาแต่ใจเจ้าของคือ
จ้า
นี่
หยังนี่
ได้ยินบ่ผู้จัดการน่ะ อย่าสลับงานไกลหลาย
เกิน
ผัวกับเมียก็คือลิ้นกับฟัน
เออ ใครแน่ถ้าไปน้ำเนาะแม่จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
เออ คันแอนอรดีเป็นลิ้นบอยกับฟัน
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขันมาน้ำจังสี่ไข่แน่ ขอบคุณท่านนายกเด้อที่ให้ผัวกับเมียเขาได้มาล่ำน้ำกัน
<laughs> ต้องขอบคุณหลายๆโอ้ โดนโดนเทีย
เอา ในช่วงนี้ขออนุญาตสานต่อกับน้องเวฟนภพลแล้วก็พี่ก๊อฟ
ได้เลยครับ
ก๊อฟนามสกุลอะไรคะ
ครับผม
ก็นี่แล้วว่าน้ำสกุลนึกตุน
เวฟนภพลก๊อฟอะไรชื่อจริงอ่ะ
เอ้ยพ่อได้คิดมาเลย
โอ้ยซื้อกับบอกซื้อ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 กับขึ้นบ่ออกทีเดียวนี่
ครูก๊อฟอรดีแบนนี่ละ
ก๊อฟสลันยู
เออครูก๊อฟอรดีแบนกันสักครู่แล้วเดี๋ยวพบกับแอนแล้วก็พี่บอยในช่วงที่สองนะค
เออครับผม ครับ
ยังไม่ไปไหนนะฮะเดี๋ยวบอยแอนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ะ อย่าเพิ่งกลับนะ